สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้มีความผันผวนสูงนะคะ มีการแกว่งตัวสวิงทั้งในแดนลบและก็แดนบวกค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดกันนะคะสำหรับดัชนีที่ล่าสุดนั้นพลิกจากแดนลบขึ้นมาอยู่ในแดนบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ไม่ถึง 1 จุดนะคะ ทรงตัวที่ 1,496.92 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยยังคงเบาบางอยู่นะคะ ประมาณ 30,000 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับ5อันดับหลักทรัพย์ True Corporation บวกขึ้นมา 2% กว่านะคะ ยืนที่ 11 บาท 40 สตางค์ตามติดวิตัวของ KTB ลงไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งค่ะ ยืนที่ 19 บาท 60 สตางค์นะคะ ตัวของ Tesco ขึ้นมาถึง 5% ค่ะ ยืนที่ 14 บาทถ้วนๆ CPO ยังคงบวกต่อนะคะ ขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ยืนที่ 44 บาท 75 สตางค์และ SCB ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่า ราคาล่าสุดยืนที่ 161 บาท 50 สตางค์ค่ะ กรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยจากแดนลบมาสู่แดนบวกในนาทีนี้ แม้จะเห็นเขียวๆ แต่ว่ายังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ 1,496 จุดนะคะ แนวโน้มของหุ้นไทยจะมีโอกาส rebound ขึ้นไปได้ไกลขนาดไหน จะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไง และมีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตานะคะ ช่วงนี้พูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ พูดคุยกันกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
คุณณวันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เซตจากแดนลบนะคะ อยู่ในระหว่างวันตอนนี้พลิกกลับมาอยู่ในแดนสีเขียวลุ้นปิดบวกค่ะ
ครับครับ
ดูแนวโน้มแล้วน่าจะมีแรงไปต่อได้ไหมคะ
ดูแล้วนี่นะครับ อย่างเมื่อวานที่ได้ให้ความเห็นไปว่า ตลาดหุ้นของอินเดีย นะครับเป็นตลาดหุ้นที่มีลักษณะการเคลื่อนไหวที่เหมือนกับหุ้นไทยมาโดยตลอดเกือบ2 ปีเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นอินเดียนั้นเขา ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่งสวนทางกับตลาดหุ้นไทยนะฮะตลาดหุ้นไทยเรานิวโลแต่ว่าตลาดหุ้นอินเดียนั้นกลับปรับตัวขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ให้มุมมองว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะ มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาระยะสั้น นะฮะแล้วก็ให้แนวต้านไว้ประมาณสัก1510ถึง1515ที่มองเห็นอาการหุ้นวันนี้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับที่คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับว่าดัชนีก็สามารถที่จะ รักษาระดับได้ในวันนี้สามารถจะตีกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามองจากทรงของตลาดณตอนนี้ที่ใกล้จะปิดตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมประเมินว่าในวันพรุ่งนี้มีโอกาส technical rebound ได้ต่อเนื่องอาจจะยืนขึ้นเหนือ 1,500 ครับในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ก็พรุ่งนี้มีลุ้นยืนเหนือ 1,500 อย่างนั้นเลยนะคะ
ครับคาดว่าอย่างนั้นครับก็ แนวต้านในวันพรุ่งนี้อยู่มาสัก1505ถึง1510ครับ
ค่ะ 1505 ถึง 1510 นะคะ เป็นแนวต้าน 1505 ถึง
ใช่ครับ
1510 เป็นแนวต้าน แนวรับล่ะคะ
ดูแนวรับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น1490นะครับ
ค่ะ
คิดว่าดัชนีน่าจะเริ่ม มีแนวโน้มของการฟื้นตัวในระยะสั้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะเห็นว่าเรื่องของหุ้นขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นธนาคารหรือหุ้นพลังงาน ก็เริ่มที่จะทรงตัวได้นะฮะก็เลยทำให้ มองว่าการเหวี่ยงตัวของหุ้นเล็กนั้นก็อาจจะไม่มีผลต่อดัชนีมากนักนะครับหุ้นใหญ่คือธนาคารกับพลังงานสามารถทรงตัวได้เพราะกลยุทธ์ตอนนี้ก็คือ นักลงทุนสามารถที่จะถือหุ้นที่เรามีอยู่เนี่ยต่อไปสักระยะหนึ่งนะครับโดยมีแนวต้านดัชนี ไม่น่าจะเกิน1515ถึงตรงนั้นเนี่ยคนที่ มีติดหุ้นใหญ่อยู่ก็อาจจะดูจังหวะตรง1515ว่ามีแรงของตลาดเป็นอย่างไร นะถ้าตลาดมีแรงไม่ดีนัก เราก็อาจจะขายหุ้นนะครับแต่ถ้าเกิดตลาดยังมีแรงซื้อที่ดีอยู่เราก็ค่อยมาดูแนวต้านถัดไปเมื่อถึงเวลานั้นครับ
ค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างคะที่ต้องจับตาแล้วก็มีผลต่อตลาดมากๆในช่วงนี้ค่ะ
ครับเราจะเห็นว่า ในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่ตอนนี้ทรงตัวในระดับที่สูงขึ้นได้และจะเป็นตัวช่วยให้หุ้นในกลุ่มพลังงานนั้นสามารถที่จะ มีแรงทรงตัวได้นะครับแล้วก็เรื่องของผลประกอบการที่ประกาศออกมาตอนนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญก็คือว่า อย่างหุ้นที่ประกาศออกมาตอนนี้เป็นหุ้นขนาดไซส์ขนาดกลางและขนาดเล็กถ้าผลประกอบการดีราคาหุ้นจะถูกเล่นตามผลประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ย จะต้องจับตาหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ไว้นะครับเป็นหุ้นที่สามารถจะ trading ระหว่างวันได้ กลยุทธ์โดยรวมผมจะเน้นว่าหุ้นขนาดใหญ่ตอนนี้ถือไว้ก่อนครับสำหรับที่มีอยู่ไม่เพิ่มพอร์ตนะครับแล้วก็หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแนะนำเป็น
ค่ะ
trading รายวันครับ
ค่ะ หุ้นขนาดใหญ่ก็ไม่เพิ่มพอร์ต หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กสามารถ trading ในรายวันได้นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ หุ้นขนาดใหญ่ที่ไม่เพิ่มพอร์ต กลุ่มไหนที่ต้องระมัดระวัง หรือจริงๆแล้วกลุ่มไหนที่มองลงมาว่าเป็นโอกาสของการซื้อได้บ้างคะ
ครับผมมองว่าอย่างนี้ว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในช่วงการทรงตัวแล้วก็ rebound เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของหุ้นขนาดใหญ่กับตลาดจะเป็นทิศทางเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเห็นดัชนีในรอบนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงว่า ถ้าดัชนีในรอบนี้หรือในวันพรุ่งนี้ยังคงปิดต่ำกว่า1490นะครับถ้ายังคงปิดต่ำกว่า1490นั้นหุ้นใหญ่อาจจะต้องเริ่มทยอยลดน้ำหนักครับแต่ถ้าดัชนีไม่ปิดต่ำกว่า1490หุ้นใหญ่ถือไว้ได้ครับ
ค่ะ ถ้าไม่ปิดต่ำกว่า 111490
1490 ครับใช่ครับ
นะคะ ค่ะ หุ้นที่พอจะ trading ได้ช่วงนี้ถ้าเป็นไซส์ขนาดเล็กขนาดกลางต้องเลือกยังไงคะช่วงนี้มีการทยอยประกาศผลประกอบการด้วย
ฮะ ครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ถ้าประกาศผลประกอบการไปแล้ว แล้วก็ราคายัง ไม่สะท้อนก็สามารถจะ trading ได้ นะฮะเช่นยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
เช่นตัว อาซีมานะอาซีมาก็เป็นตัวที่ประกาศผลประกอบการออกมาโดดเด่นมาก แต่ราคาวันนี้ถือว่าขึ้นน้อย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะดูจังหวะในการเข้า สะสมได้กับตัวอาซีมานะครับเพราะว่ากำไรในไตรมาสนี้ออกมาดี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวที่ยังไม่ได้ประกาศผลแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะออกมาดีนะครับเช่น ระยอง Purify หรือ RPC
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีกำไรจากเงินลงทุน ครับเข้ามาในผลประกอบการในรอบนี้ประมาณสักเกือบ200 ล้านอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะ trading ได้นะครับ
ค่ะ
RPC ก็จะมีแนวรับประมาณ 1.15 บาท แนวต้าน 1.30 บาทนะฮะ อีกบริษัทหนึ่งซึ่งก็คาดหมายเหมือนกันว่าผลประกอบการจะออกมาดี ก็คือตัวมิวคอนนะครับซึ่งคาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งน่าจะประกาศออกมากำไรมากกว่า100 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ในวันจันทร์นี้น่าจะปลด cash balance ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหุ้นที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นหุ้นที่มีเรื่องผลประกอบการมาประกอบ
ค่ะ
แล้วก็มี story ของการลงทุนก็มาช่วยเสริมด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวมิวนะคะราคาหน้ากระดานอยู่ที่บาท95สตางค์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวมิวคอนนี่คือตัวมิวนั่นเองนะฮะราคาตอนนี้ปิดที่
ค่ะ
1.95 นะครับรอบนี้ผมมองว่าการฟื้นตัวของมิวคอนหลังจากปลด cash balance มีโอกาสจะไปได้ถึง 2.10 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับดูตรงที่ 1.92 บาทครับ
ค่ะมีจุด stop loss เท่าไหร่คะ
ส่วน stop loss คือถ้าเกิดหลุด 1.90 บาท stop loss ครับ
ค่ะ1.90 บาท stop loss นะคะกลุ่มพลังงานค่ะคุณ
ครับ
รณกิจมองยังไงคะช่วงนี้
ครับก็อย่างที่เรียนว่าพลังงานน่าจะทรงๆแล้วนะครับเนื่องจากราคาน้ำมันขึ้นมายืนเพราะนั้นพลังงานจะเป็นตัวประคองตลาดแต่ว่าคงไม่ได้นำตลาดสักเท่าไหร่นะครับทั้งพลังงานและธนาคารเลยครับทั้งคู่เลย
ค่ะ พลังงานกับธนาคารไม่นำตลาดนะคะมีกลุ่มไหนที่พอจะหลีตลาดได้บ้างคะช่วงนี้เพราะว่ากลุ่มไหนก็ไม่ค่อยจะมาเลยนะคะแล้วก็ยังซึมๆด้วย
น่าจะประคอง กลุ่ม ฮะ ครับ ครับผมมองว่าอย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้วกลุ่มที่ยังมีโอกาสจะกลับมาช่วยตลาดได้เนี่ยก็ยังคงเป็น2 กลุ่มหลักนะครับคือพลังงานธนาคารนะครับแต่เขาจะขยับตัวน้อยคือการที่เขาทรงตัวได้เนี่ยก็เป็นการช่วยตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดังนั้นหุ้นพลังงานจากธนาคารอาจจะ ทรงๆแล้วก็อาจจะมีปรับตัวขึ้นเล็กน้อยก็จะเป็นตัวช่วยประคองให้ดัชนีเนี่ยสามารถยืนเหนือ 1,500 ได้นะครับเพราะ2กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ประคองตลาดอยู่ครับ
ค่ะค่ะความเสี่ยงที่เซ็ตจะหลุด 1,480 จะยังเห็นไหมคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้
ครับ ครับเรื่องความกังวลของกรีซจะเป็นตัวกดดันนะฮะเพราะว่าจะเห็นว่าต่างประเทศเองก็ระมัดระวังเรื่องของกรีซอยู่จะเป็นตัวกดดันแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปเองตอนนี้ก็เคลื่อนไหวแคบเพราะฉะนั้นเขาก็รอเรื่องกรีซอยู่เหมือนกันตัวปัจจัยเสี่ยงจะเป็นเรื่องนี้ที่จะเป็นตัว
ค่ะ
ทำให้ตลาดหุ้นวูบวาบได้นะครับจริงๆเรามองว่ากรีซน่าจะได้ข่าวดี
ค่ะ
แต่ว่าความกังวลยังไม่จบเพราะฉะนั้นความกังวลยังไม่จบมันจะเป็นตัวกดดันตลาดนะครับแต่ว่าล่าสุดเรามาดูแล้วตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองตอนนี้เคลื่อนไหวก็ยังดีนะครับบวก 77 จุด ก็น่าจะเป็นตัวเสริมให้คืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ดูดีขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะช่วยให้วันพรุ่งนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเราน่าจะมีการ rebound ต่อได้ครับ
ค่ะก็ยังไงก็ให้แนวต้านจำกัดอยู่นะคะสำหรับแนวต้านของเซ็ตในวันพรุ่งนี้
ครับ
1,505 1,510 จุดนะคะสำหรับ SET Index ในวันพรุ่งนี้นะคะยังคง rebound ต่อเนื่องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะให้แนวต้านเซ็ต 1,505 1,510 1,515 จุดค่ะส่วนแนวรับ 1,490 จุด 1,480 จุดนะคะช่วงนี้หุ้นขนาด Big Cap อย่างเช่นกลุ่มของพลังงานและกลุ่มของธนาคารจริงๆถ้าหากว่าโมเมนตัมดีนะคะกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ lead ตลาดค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะดียังคงซึมๆอยู่นะคะกลยุทธ์ในช่วงนี้ก็คือการ trading นั่นเองค่ะโดย trading หุ้นที่มีขนาดเล็กและขนาดกลางและตั้งจุด stop loss นะคะคาดหวังหุ้นตัวที่มีผลประกอบการนั่นเองนะคะสำหรับกลยุทธ์ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการที่จะทยอยสะสมถือหุ้นเพราะยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะเรื่องของกรีซที่อาจจะต้องเฝ้าจับตานะคะยังคงเป็นปัจจัยที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อบรรยากาศการลงทุนของ SET Index ไทยค่ะจับตาแนวรับที่ 1,480 จุดนะคะแต่ว่าเบื้องต้นบรรยากาศดูจากสถานการณ์ของภาวะตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศแล้วก็มีลุ้นนะคะว่าในค่ำคืนนี้ฝากฝั่งของสหรัฐอาจจะสดใสนะคะและอาจจะเป็นโมเมนตัมที่ทำให้ในวันพรุ่งนี้ SET Index ไทยนั้นมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปต่อและลุ้นปิดตลาดยืนเหนือระดับ 1,500 จุดได้ค่ะนี่เป็นมุมมองสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากทางบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ